อมะขามเพื่อนพ่อน้องจอมนี่ล่ะคือมีท่านได้เห็นเพออยู่
ช่วงนี้น้องจอมฝึกงานครับผม
โอ้เพิ่นไปฝึกงานแล้วล่ะเนาะ
แอนแอนแอน ใส่หมดนี้เลย
เออขามอนเด่นๆครับผม
เอาเสียงมาขึ้นตอนนี้เขาดอก
ครับผม
พุดะปิตาแซ่บว่าพี่น้องคู่อย่างคักเลย
เน้นค่ะ เด็กน้อยบ่ให้กิน
อ๋อคันแห้วไม่ดีอย่าไปกินได้เลย
ดีค่ะ สิพาพ่อไปจัดฟันอยู่นี่
จัดฟัน
โอ้ยมีไปแล้วลูกเอ้ยเท่าแล้ว
กินหยังก็คาแข้ว
ตั้งแต่เด็ก
แต่งค่าบ่ครับพ่อ
เอาก้นข้าไปเชื่อต้มไก่ลูก
อืม
สวัสดีครับพี่น้อง ผมพ่อน้อยซอยเดิมกำลังหานโหข่าไปต้มเสื้อไก่แซ่บๆเสื้อเบอร์เบอร์มะขามอ่อนครับ แต่ว่าเบอร์มะขามอ่อนเห็นไหมอยู่พุ่นละบ้านพ่อน้องจอมเลี้ยวไป
อ๋อ
อยู่พี่ปัตแตนพ่อตัดกิ่งมันใหม่มันมีท่านได้ปรุงอยู่ อ่ะเอาสามโหนี่ละพี่น้องขาเดิง อ่อนๆไปต้มแซ่บๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาลองเบิ่ง
กำลังสิชิมอาหารค่ะ
อาหารทะเลเด้อค่ะ
<laughs>
ได้จักโตจ้ะ
แหมเอ้ย แนวเจ้าซื้อ
อีแม่เห็นมันน่ารักนะ นั่นน่ะ
อันนั้น
มันสิแซ่บเดะ
นี่เด้อค่ะ มีถุงน้ำจิ้มอยู่ใต้ล่าง
อืม มันเลย
จักบาท
สี่สิบ เอาเบิ่งกันน่ะ เลาว่ามันกรอบดีเดะ กินได้หมดโตเด้อแม่เอ๊ย เพิ่นว่า
<laughs>
ขามันก็กิน เป็นจั่งเลย
ใช้ได้อยู่ค่ะ
กินกับตำบักหุ่งเลาว่า บ่ตำ
โอ้สองหัวเที่ยงแป้งมันหยาบแล้ว
อืม เราก็กินนี่ล่ะ
อืม
ปู ปูแบบนี้ก็เห็นแต่อยู่ อั่น ทะเลแหล้วครับพี่น้องครับ อยู่บางแสนครับผม
อืม
ที่ อั่น เคยไปเที่ยวครับ
อ้าว แล้วไปเที่ยวกับใคร
น้าพีชเด้ น้าพีชพาดำไปเที่ยวครับตอนน้อยน้อยครับ
บ่ ว่ามันไปกับผู้สาว
โอ้โฮ ไปกับผู้สาว
ฉันคือบ่เคยได้ เคยได้ไปบางแสน
<chuckles>
ไปอยู่ค่ะ บางแสนสอง <laughs>
ขอนแก่นบ่ลูก นี่แหละครับ ไก่ พ่อรุ่นแม่ตู้คือเก่าละครับพี่น้อง
อ๋อ ไก่ผู้รุ่นบ่ครับพ่อ
แม่นลูก
บ๊า
เครื่องในมัน แต่ว่าเมื่อวานนี้พ่อลอยเอาแกงเสื้อหวายเนี่ยละหน่อยนึง
ครับ โอ้
นี่ปางเราแกงไว้แต่แสบแท้เสื้อไก่จักหน่อยนึงคักบ่อยาก
ไก่บ้านพ่อใหญ่รุ่นนี่มีแต่ตัวงามงามครับ
มีแต่ตัวใหญ่ๆโอนๆขอบคุณหลายๆเด้อพ่อรุ่นแม่ตู้ เมื่อไรก็รู้เพิ่นละมา
มื้ออื่นครับพ่อ
ส่ง <coughs> แจ่วแมงดาเหอะ
แม่นครับพ่อ
ฟักตอนใหญ่ๆจักหน่อยครับพี่น้อง ต้มส้มเสือเบอร์มะขามอ่อนยังน่ากิน ตอนใหญ่ๆนะคูลูโคโล โอ้ไก่โอนดีเว้ย
นี่ครับผม ไก่พ่อน้อยฟักเรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้แนวสิกิน อั่น กินเที่ยงจ้ะ แกงผักบะโบบ <laughs> กินเท่าไหร่ก็ไม่เคยเบื่อ นี่เตรียมข่าตะไคร้จ้ะ
เดี๋ยวไปเก็บใบใบยอดใบขามอ่อนกับพ่อกันครับ
จ้ะ พู้นเรือนน้องจอม
นี่ครับ ยางลัดสวนมันไปเลยครับผม ต้นมะขามอยู่หมู่นี้ครับ ไข่เค็มมาต้อนรับครับผม นี่นี่เค็มอยู่คนอยู่คน
อาดมามีมันรักไงแล้วตัวนี้ไหม มีสุกแล้วบ่อิน
อืม
กูดะมามีพี่น้องเลยนอนคุโรคุโรอยู่ทางลุ่มเบอร์มาขามเพื่อนพ่อน้องจอมนี่ล่ะ ไปทางเลิบุเหมือนคือมีท่านได้เห็นเพออยู่
ช่วงนี้น้องจอมฝึกงานครับผม
โอ้เพิ่นไปฝึกงานแล้วล่ะเนาะ นี่ตัดออกก่อน อยู่
ต้มไก่
หน้าบ้านผัดตัดเธอมันปงไหมครับพี่น้องจักแมงเพลอกัดมันเป็นซอยๆลักษณะนี้แล้วเนี่ย ซอยๆเห็นๆกันเลย แมงกัดบ่สนะ เลยตัดให้มันปงใหม่ซะก่อน
<laughs> บักหมี่ไหม
มีแต่หน่วยใหญ่ๆมามีพ่อน้องจอม
สี่หน่วย นอนอยู่ติน โอ้ย
น้องจอมเพิ่นไปฝึกงานครับตอนนี้พุ่นละอยู่บ้านกุดว่าพุ่นเด้ อยู่ อู่รถกุดว่า
ฝึกงานอู่รถใหญ่ครับพี่น้องช่วงนี้หลาน
อยู่ตรงข้ามกับตลาดสดกุดว่าล่ะพี่น้อง มันได้ฝึกงานแล้วดีเจอน้ำเพิ่นอยู่หลานก็ได้ เหลนก็ได้ กูมาหมดกัด นี่ได้กำง้างนึงพี่น้องพอแล้วล่ะครับบาทนี้ เสือต้มไก่โอ้คักเด้อเปิดมะขามอ่อนก็ได้เสือได้หลายส้มมากมันก็คักไปอีแบบครับพี่น้อง โอ้มันเป็นงามแล้วตัวบาทนี้ ปีโปะเลยตัวนี้ ต้มไก่ต้องไฟแห้งๆจังหน่อยครับพี่น้อง นี่เนาะได้การบาท
อันค่าจ่าย
<laughs>
อั่น พัสดุเมื่อวานห้าร้อยแปดสิบแม่นบ่เออ
นี่
เหลือสี่ร้อยสี่สิบเออสี่ร้อยยี่สิบก็เป็นค่าแพ็กแจวเมื่อวาน
ได้ค่าแรงกันครับผม พอดี ไอ้ทรายครับผมจ้าง
บ่แม่นบ่เมื่อวาน บ่บ่ต้องทอนให้ทิปยี่สิบบาท
แม่ แม่น้องจอมกับพ่อน้องจอมแพ็กแจ่วครับผม จ่ายค่าแรงจ่ายค่าแรง
มักแมงดาแก้วบอง
อ๋อ มันนี่ คอนเทนต์
<laughs> คอนเทนต์
ป๊าด ตอนไกลพอค่ะ
<laughs> เป็นหยังทราย
โอ้โหเป็นรอดใจเลยนะ
นี่แหละครับมันยังแบบว่า
ตำเจียว
อลังการ
แม่นครับอลังการงานสร้าง
จั่งกินเต็มปากเต็มคำค่ะ
แต่ว่ามีกระดูกมาแหะแขวครับผม
ไก่พ่อปูเด้อ นี่นะคะ มีข่า ตะไคร้ แล้วก็บักพริก
ไปยังหน่อยว่าแต่ก็อัน
เพราะว่าทรายมักต้มส้มแบบมีรสจั๊วจ๊าด
มันตื่นแต่เช้าอันยาย
เขาแบบสมๆยังแบบ
ใหญ่เลาไปหลังบ้านนั่นไปเล่นน้ำ
ไสล่ะ
เอ้าข้อยก็ยังบอกว่าเราบ่เที่ยงเขาเมียกินข้าวเที่ยงข้อยก็ยังว่าจั่งซี้เนาะ
ผงนัวค่ะ
มื้อวานนี่แหม
มาแล้วจ้า แจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิม รสชาติอีสานบ้านเรา ใส่แมงดาตัวเป็นเป็นหอมหอม ซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอน สนใจสินค้า add ไลน์เข้ามาได้เลยเด้อจ้า
แต่ยังนั่งเฮ็ดอยู่
อันแบรนด์เรายังอยู่บ่ตาย
บ่ต้องกินดอกซอยหยังบ่ได้
เออ
กินได้ก็บ่
เกลือค่ะ
เยอะอยู่มันแซ่บ
โอ้ยกาแฟก็กินดีแต่
สูตรทรายกับแม่ปางสิเหยาะน้ำปลาแดกจักหน่อย
เราก็เฮ็ดจั่งใดเด้ต่อ
ตอนที่ให้มันตอนบ่าย
หนึ่งค่ะ
เดี๋ยวให้มันนัวบ่ใส่
โมงแล้วเขามือโตกับนั่งเว้า
แม่นค่ะ
ยามเราคั่วมันจั่งสิมีได้
นั่งนอนคุยเขาอยู่
มันสิหอมค่ะแต่บ่ได้ใส่หลายเดะค่ะ
ความนัวความหอมแม่นบ่ครับ
ใส่ ถ้าใส่หลายกว่านี้มันสิเป็นอ่อม
อืมทีนี้
เอามาหน่อยหนึ่งเขาพากันเมือ
น้ำปลาใส่บ่ครับ
ใส่นิดหนึ่งค่ะ
ใส่นิดหนึ่ง
เพราะมันหอม
พ่อใหญ่มนต์ก็เมือ
ปรุงประมาณนี้ครับผม แล้วก็เอาไก่ไปคั่วให้มันหอมหอม
จ้ะ แม่นค่ะ
คั่วก่อนครับมันจั่งสิหอมครับผม
สองสิสามโมงเดี๋ยวเลยมันก็
สองเด้อนี่
คั่วให้หอมก่อนครับผม
ตำแจ่วกันเด้อพี่น้องบาดนี้
นี่พ่อน้อย
โอ้ยยายปางใส่ให้ตำแจ่ว
ที่แรกทรายน่ะบอกแม่เด้อเฮ็ด
เราว่า บอกเราว่าเจ้าจังตำแซ่บเราว่าห่วยแสดงว่ามีแผน
เจ้าก็ยอมเฮ็ด
มีแผนการล้อใส่ห่วย
เราบ่ลืมไหมคะ เราบ่ลืมเด้ค่ะแนว
เราใส่ก็ดอมกันเลยเอ็ดตัวเนาะพี่น้อง เอาตำแซ่บๆสู่กินกันนะมื้อนี้สู่พี่น้องกินนำตำแบบละเอียดจังหน่อยมั้ย มื้อนี้เอาแบบละเอียด
นี่นะครับ
อ่า
เขาเจ้ายังว่าแบบเฮ็ดแนวกินครับผมบ่ลงปกเปก
แกะมะนาวเด้อพี่น้องเสิร์ฟผงชูรสไว้ก่อนดับแหลก
แจ่วปลาแดกมะนาว
แม่นลูกเอาเอามาเต็มซ้อนนี่ละ <laughs> โน่ตัว พอมาคิดมันเผ็ดเอาแนวไปตัดจักหน่อยมันละลงโตพอดีบัด
ไก่บ่มัน
นี่เด้ มื้อนี้เรามีได้ใส่อันน้ำปลาเด้อครับมีได้ใส่เกลือมีได้ใส่น้ำปลา ใส่ปลาแดก ผสม มะนาวผงชูรสแล้วก็พอครับพี่น้อง มาคือเป็นตะจำแซ่บแท้ตัวนี้ นี่ น้ำปลาแดกจังไรกันเด้อมันจังโนดีครับพี่น้องนี่ อ๋อเสิร์ฟเครื่องโนนี่แหละครับ สุดยอดเลยละบัดนี้ เดี๋ยวฟางติดใจรถละ ปรุงมั่งเลยเนาะ สำนี้ก็จำลงไปเนาะพี่น้อง
นี่ครับ ได้ที่แล้วบ่ครับไส้
ได้ที่แล้วค่ะ แต่ว่าไก่มันบ่ค่อยมันมันก็เลยจะบ่เหลือง
อ๋อ
ไก่สุขภาพ
ไก่สุขภาพ เติมน้ำครับผมบัดนี้
บ่ปรุงแล้วย้านไผบ่อ้วน
<laughs> ย่านอยู่บ่บ่แม่นอ้วนหรอบ่ไส้
อ้วนกว่านี้ อีกบ่ตำมาสด
<laughs> โอเซครับผม
นี่ก็ได้ใบมะกรูดนะ
ไอ้ใบมะขามอ่อนใส่ตอนไหนครับไส้
เดี๋ยวให้ไก่มันอันนี้จักหน่อยก่อน
ให้ให้น้ำมันเดือดบ่ครับ
แม่นตอนพู้นล่ะสิยกลงพู้น
โอเซ เปิดไฟครับผมนี่ ขาวจุนพูน
แอนแอนแอน น่ากินไหมคะ
โอ้ ในการในการครับ
เดี๋ยวเราจะใส่หมดนี้เลย
เออใบขามบอนเด่นๆครับผม
ใส่หม้อไฟไหม
โอ้โหใส่หม้อไฟไปอีกนี่ แต่ว่ากะ มันกะฮ้อนเนาะใส่ อากาศก็ฮ้อนช่วงนี้เอาเอากินหม้อไฟนี่มันมันก็สิแบบนั่นจักหน่อยครับ
แบบนี้บ่พอ นี่ค่ะเราก็รอให้ใบมะขามมันออกฤทธิ์ ใบมะกรูดค่ะ ใส่ลงไปเลย พ่อเตรียมช้อนเลยเด้อพ่อ
เดี๋ยวแต่พอร่างเฮ็ดว่าเฮ็ดแล้ว
อืม
นี่ละบาด
นี่ครับผมโอ้เมื่อกี้ถ่ายไปเสียงบ่ขึ้นครับพี่น้องครับผม
แม่นบ่ลูก
แม่นครับ เอาเอาพี่น้องว่าเป็นหยังครับนี่ครับ
เอาเสียงมาขึ้นตัวนี้ก็เอาดอก
ครับผม
พูดอะเป็นตาแซ่บว่าพี่น้องคู่อย่างคักเลยบาดนี่ นะ ขาโหนี่เป็นตาแซ่บ เธอสิมขาก่อนเถอะ
ชิมค่ะ
อืม สุดยอดพี่น้อง
นี่มาเด้อพี่น้องแฟนคลับสุภูสุคนครับผม ต้มไก่ไส่ใบขามอ่อนครับพี่น้อง ตอนใหญ่ๆนี่ครับ
คือเป็นแบบนี้สนะ
มาเด้อจ้า มากินข้าวเด้อ มาเบิ่งพาข้าวเรา
พี่
ว่
ไอ้จ้ำ
น้อง
ลังว่าจะว่าก็ลืมซับมาเด้อครับพี่น้องบ้านนี้
ลืมเลยไป
แฟนครับ เอฟ ซี ทุกมองทุกวอดละครับมากินต้มไก่
มาเบิ่งพาข้าวเรือนพ่อน้อยค่ะ
ก็ยังเป็นตาแซ่บขอ
บ่ต้องจิ้มบ่ใส่น้ำจิ้ม
ตอนนี้ละก่อน
เอาเนี่ยแกใส่นี่
อืม
เนื้อขาในจุดนี้เด้อพี่น้องแซ่บ
เบิ่งทรงสิบ่เป็นตาแซ่บ
มองขาสวยๆลงไป
น้ำจิ้มผง
หาหัวเข่ามัน
อืม
แจ่วอีพ่อไหม
อืม
เปื่อยบ่
พอดีเลย
แจ่วขมุนอยู่
อืม โอ้เดี๋ยวคักกับเจียว
มันอยู่ไสล่ะคะ
นี่ค่ะ
เน้นๆค่ะ เด็กน้อยบ่ให้กิน
โอ้คันเหี้ยไม่ดียังไปกินได้เลย
ดีค่ะ
บอกกับใครอยู่ซะนะ
มีแต่ตัวเองล่ะแขวบ่ดี
สิพาพ่อไปจัดฟันอยู่นี่
จัดฟัน
โอ้ยมีไปดูลูกเอ้ยเท่าแล้ว
กินหยังกะคาแข้ว
คันเป็นเด็กน้อยเนี่ยก็ไข่นอกพี่น้อง
<laughs> จากสีชมพู
สีทองให้เลา
นึกสภาพ
เอาแล้วว่าเท่าเลยเป็นบ้า
อืม
หลงลืมเบียร์เด้อพี่น้องเอ้ยพ่อน้อย
เจ้าว่าอยากอ้างอ่ะต้นไม้เจ้าว่าใต้
หือ อืม <laughs>
ก็มีคักตลอดแล้ว
บ่ค่ะก็จะทำความสะอาดไง กระจกบางทีละห้องบักหลา มือสอยมือสอกหมด
เห็นอยู่ในอันโฮมช็อปในงามเนาะ
คันมันห่างแม่นอยู่น่ะ
บ่ลำมาเสิร์ฟทางเฮินจักซอง เพราะยามเมื่อคืนมัน บรรยากาศร้อนเปิดหน้าต่างก็เป็นหุบสียันยานจังเลย ยันเดียปางแล้วว่ายัน พอน้อยก็มีกระดอหรอกเนาะ
เด็กดัดไม่ได้กันผีหลอก
มีละ กันแนวอื่น
นี่แม่เราอย่างผีหลอก
ย้านฮอดฟ้าพู้น หัวทุ่มละตกหมอน
พอปนพออย่างเงี้ย
ป่นปลาก็มีเด้อพี่น้องครับ ก็มาเขือคืนอันนี้สมะเขือหวาน ก็มาเขือคืนมาเฮาเดี๋ยวครับ
มันเป็นปูทะเลที่ตัวน้อยๆอ่ะปูม้าน้อยอ่ะ
ปูอืมเลาว่าปูม้าน้อย
ค่ะ มันบ่แม่นปูนา
ครับ
คันปูนาได้น้อยอีแม่ก็บ่เอาแล้วเนาะ
ไอ้ปูนกำลังเลิกจากตลาด
เนี่ย
พี่สะใภ้สิได้หยังบ่น้อ
เจ๊นิดเด้อ
พี่ได้ไตมันเอา
ที่สะพ้ายเจ้าผมมันจะไป เนี่ยจะมีกินลูกไตมัน
กินแล้วเด้คำหนึ่ง
บอกกระสั้นพ่อเอาได้สนะ
แก้วบ่ดีเด้อ
เอาที่สบายใจจ้ะ
นี่พี่น้อง ตอนไตมันยางคัก
ไปกินได้บ่ล่ะ
ใบบักขามหมดเลยเด้อไก่
ตั้งใจค่ะ
สำหรับเจ้าสมแซ่บเลยนะครับในสมัย
คันส้มใบมะขามอะ
อ๋อกินได้
กินได้เลยตำเพราะว่ามันผสมเค็ดแข้วไหม
มันสมแบบปลาไหลบ่ครับ
แม่นค่ะ
ผัดสมหมากมันจะนักจะไหมบ่ลูก
มันสมหน่วยบ่
ถ้าหน่วยมันกับส้มบักนาว <laughs> คือต้มยำพ่อปู่มื้อนั้น โอ้ย ไปต้มยำสู่พ่อปู่กิน บักนาวห้าหน่วยอะ
เลาบ่ส้มบ่
ใช่ซีมแบบใช่แบบต้องถูกใจเลยอะมาฮอดพ่อปู่พ่อ
อือฮึ
กินปูทอดกันเด้อพี่น้องเอามาจากตลาดบ้านเรานี่นะ
ว่ามันอย่าขาดส้มเด้อลูก ป๊าดช็อกเลยซะ
เพิ่นว่ากินได้หมดโต อืมตอนใหม่ๆก็คักมันจะ
เลาก็ไปแล้วมันนั่งยำ
ยำดีๆเด้อ
หยาบหน่อยเนาะ
ข้าพ่อเด้อ
หอมนี่ครับพ่อ
มันจะยากกรอบแล้วลูกมันนุ่มๆ
อืม
ก็ส่ำนี้แหละ
แม่นบ่
อืม
ว่าแม่นน่ะดังกวากตัวสมอง
เลาสิกลัวไปไส
เวลายำ
ต้องคันกวางอะต้องขึ้นจากกระทะใหม่ๆเลยพ่อ
อืม
โอ้สดแต่น้ำ
มือคือสีจะเสียนจังไหมหิวเขา มีทันพอหิวนะ
อืม เป็นจั่งใดล่ะบัด
เป็นไดเจ้า เมื่อเราเส้นเราได้ไร
เส้นแบบว่าสั้นบ่ครับ
แม่นลูก
อ๋อ
คันป้าสาเราเขาบอกว่ามือสั่น
อืม
ผู้ไทยว่ามือเส้น เส้นทด
อำมาลาเลาเซ็นไว้
ข้ามไปก่อน
มือไปเส้นบ่ ลงทุนระหว่าง ไปเติมอีกค่ะมันเป็นอีหลออีหลอยน่ะวัคซีนน่ะคันสองเข็มนั่นบ่อ้าหมดละลายตายอยากแล้วว่ะ
มาเด้อลงทุนประจีมเลย
ทื่นเอาเข็ม ทื่นเอาเข็มสามมาใส่เหาดองๆพะนะ
มีที่ห้องเราจักเธออยู่แต่คนละเตอเขื่อนลำเปล่าคนนะ
เพิ่นว่าปานวัยรุ่นบ่นะท่าไปเอาไปเอาแล้วว่ะ
แซ่บครับพี่น้อง ต้มไก่เสือเบือมะขามอ่อนนี่สุดยอดคือเดียว เสือส้มเผือกกระแซ่บเบิดละครับว่าแต่ต้มแซ่บ
ส้มเขียวหวานก็บ่แซ่บเด้อพ่อ
ครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องแฟนคลับทุกมองทุกวันเด้อที่เป็นนั้นกำลังใจมาตลอดครับ ขอบคุณครับผม <laughs> มีเอาหลายสายยาวแล้วเนาะ
ครับ
เอาหลายยายห่าง
มีก็หลายพอแห้งแล้ว
บุญหลายสายยาว
อืม
บ่